ไหว้แบบไหนฟีฟ่า
ไหว้เอ่อผู้สูงอายุกว่า
ไหว้ผู้สูงอายุ
อายุทำยังไง พร้อมไหมลูกให้เวลาคิด พร้อมยัง
ต้องหันต้องต้องต้องหันด้านนี้ถึงจะเห็นหันหันเข้าหากันถึงจะเห็น
ไหว้ผู้ใหญ่ใช่ อ่าหันหันหน้าหาพี่ก็ได้ลูก โอเค
หันหน้าเข้าหากัน
อ่าลูกหันหน้าเข้าหากัน โอเคพร้อมนะ
ไหว้ผู้สูงอายุนะ
ไหว้ผู้สูงอายุทำยังไง
ครับผม
นี่หันหน้าไปทางนู้นลูกแล้วอันนี้อันนี้อันนี้โอเค
หนึ่งสองสามเริ่มครับ
หนึ่งสองสามไหว้ค่ะไหว้ครูค่ะ
ดูดูหัวแม่โป้งอยู่ตรงไหนกัน ถูกไหมถูกไหม
กรรมการยังไงดีคะ
ทิ้วทิ้วถูกไหม
คนคนระนอง ระยอง ยะลา
ห้ารอบติดกันนะครับ
พร้อมไหมลูกห้ารอบติดกันพูดเสียงดังฟังชัดนะลูกนะ ข้างหลังเป็นกรรมการให้ด้วยนะคะพูดเร็วๆนะคะหนึ่งสองสาม
เร็วๆนะครับพูดเร็วๆนะครับ
ระนองระยองยะลาระนองระยองยะลาระนองระยองยะลาระนอง
สอง สาม สามสี่
หมดเวลาครับไม่ทันครับ
โอเคหมดเวลาไม่ทันตกรอบค่ะ
โอ้โห
ตรงระยะระยะ
ขอบคุณค่
ต่อไปครับต่อไปค
ยะลาตลอด
ะ
รับ เอาครับ
คนถัดไปเอาคำถัดไปบ้าง
เวลาเหมือนเดิมคำนี้แหละครับ
เหมือนเดิมคำเดิมเลยนะ
ครับผม
พร้อมนะคะลูก ตั้งสติให้พร้อมห้ารอบเร็วๆนะคะหนึ่งสองสาม
ระยองระนองยะยะ
ผิดเลยผิดเลยตกรอบลูกขอบคุณค่ะ
ไปตั้งแต่ทีแรกเลยครับ เอาคนต่อไปครับเชิญครับ
มาเลยลูกหนึ่งสองสาม
ระนองระยองยะลาระนองระยองยะลายะนองระยอง
อย่าไป
ยะลาระนองระยองยะลา
อีกคำหนึ่ง
ระนองระยองยะลา
เฮ้
อ่าผ่านเข้ารอบผ่านเข้ารอบ
ยผ่านเข้ารอบมาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนไปพร้อมหนึ่งสองสาม
ผ่านเข้ารอบต่อไปต่อไปต่อไป
ระนองระยองยะลาระนองระยองระยาระนอง
ยังไงคิด
ระนองยะลองยะลา
โอเคระยองระนอง
ผิดแล้วครับ โอ้โห ต่อไปครับ
และสุดท้ายหนึ่งสองสาม
ระยองละละ
ระนองก่อนลูกมาถึงว่าระยองก่อนเลย
ละนองระยองระยะลา
และโอเคขอบคุณค่ะลูก
ฟักเย็นฟาดฟักผัด
ต่อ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 ห้ารอบ
เช้าฟาด ผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดเช้าฟาด
ต่อต่อ
ผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
ต่อเร็ว
เช้าฟาด ผัดฟักเย็นฟาดฟัดผัก
อีกครั้งนึงเร็ว
เช้าฟาด ผัดฟักเย็นฟาดฟัดพัด
ได้ จะบอกเธอในวันนี้ประนมมือของหัวลงปลายนิ้วจะรดวางคิ้วสองข้าง
นะคะ แล้วก็ท่านถัดไปนะคะ ขอเชิญพบกับคุณวิชาคุณกอบเกียรติผู้อำนวยการอาวุโสสายงานสื่อสารและบริหารแบรนด์ธนาคารธนชาตจำกัดมหาชนค่ะ เพื่อให้เกียรติร่วมพูดคุยกับพวกเราถึงกิจกรรมในวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับท่านครับ
เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณวิชา
มาแล้วครับ
โอเคค่ะงั้นเชิญนั่งกันก่อนดีกว่านะคะ
อ่ะเชิญนะฮะ นั่งกันก่อนเลยนะครับอ่ะขออนุญาตนะเดี๋ยวจะมาร่วมนะฮะ
ร่วมสนุกกัน
แสดงมินิคอนเสิร์ตกับคุณบี้เดอะสกานะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ แต่อยากบอกนิดนึงค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่แบบได้ประชาสัมพันธ์ไปนะคะ
การว่าขอออกเสียงไปถ้าเธอลังเล บนี้มาฟังท่อนนี้อีกทีรอเรือรอลิงรอลิงรอเรือเรือนั่งอยู่ในลิงรอลิงรอเรือรอเรือรอลิงลิงนั่งอยู่ในเรือ มันง่ายจะตายได้คิดตั้งใจต้องจำได้แน่นอนมารยาลิกรรมใจมีติดตัวไว้ไม่ตายรอเรือรอลิงรอลิงรอเรือเรือนั่งอยู่ในลิงรอลิงรอเรือรอเรือรอลิงลิงนั่งอยู่ในเรือมันง่าย ประนมมือก้มหัวลงปลายนิ้วจะรดความคิ้วสองข้างเงยหน้าขึ้นแล้วยิ้มที่มุมปาก อุ้ยน่ารักมาก ดูสิขนาดซุปตาเกาหลียังไหวเลย ถ้าหากการไหวเธอไม่จำ เปลี่ยนซ้ำด้วยการออกเสียงไทย มันสำคัญไม่แพ้การไหวขอเธอออกเสียงไทย ถ้าเธอลังเลแบบนี้มาฟังท่อนนี้ดีๆรอเรือรอลิงรอลิงรอเรือเรือนั่งอยู่ในลิงรอลิงรอเรือรอเรือรอลิงลิงนั่งอยู่ในเรือมันง่ายจะตายถ้าคิดตั้งใจต้องทำได้แน่นอน มารยาหรือกรรมใจมีติดตัวไว้ไม่ตาย คิดถูกแล้วเนาะเธอที่มันมาสนใจ เรื่องการไหว้และคำไทยคิดถูกแล้ว ประนมมือ